เมื่อวานนี้มีข่าวสลดหนึ่ง ครูอะไร ที่จังหวัดอะไรนะครูยุพเยาว์ โดนน้ำเมืองคอนพัดเก๋งจมคลองรอดได้เพราะมีสติและบารมี พระโพธิรักษ์
เออ
ท่านฟังถูกหรือฟังผิดคะ
นะ
อ่านอ่านเลยใช่ไหมเขาเขียนมาเลยเขาเขียนมาให้อ่านเลย
อ่านเลยนะ อ่า
เหรอ
อืม
ไปงานให้ฟังดิ
อ่านไหนไหนคะ
อ่านให้ท่านฟังดิ
อยู่ในไหนครับ
เดี๋ยวส่งมาในไลน์ให้
รอดตายได้
ในไทยรัฐน่ะไทยรัฐออนไลน์
ไทยรัฐ ไทยรัฐออนไลน์
สำนักข่าวหัวเขียวด้วย
เดี๋ยวเธอเหรียญดังเลยเหรียญเรากำลังจะออกอยู่แล้ว
ดูในไลน์นะ
เอาแล้ว
เหรียญยังไม่ได้ยอมแจกไปนี่นะหลายปีแล้ว
เอาแล้วเพราะท่านแจกแบบเหนียมเหนียมอ่ะ
<laughs> ก็มันเหนียมอ่ะ
จำได้เลยอ่ะ
กลัวมันจะขลังอ่ะ
จำได้เลยอ่ะคนบ้านลาดอ่ะ
ขลังแล้วเดี๋ยวราคาเหรียญโพธิรักษ์ราคาแพงยุ่งเลย
ไปตั้งแถวรอ ชาวชาวบ้านลาดอ่ะไปตั้งแถวรอประจำ <laughs> พ่อครูมาแล้วตั้งแถวรอ <laughs> มารออะไร ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นอะไรคืออะไร
อ๋อไอ้นั่นน่ะแล้วก็แบบ เกี่ยงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดหัวขาวซะจน
ครูยุพะเยา เผยนาทีชีวิตน้ำป่าเมืองคอนพัดเก๋งจมคลองรอดได้เพราะการมีสติอันนี้หัวข้อข่าวเอาแค่นี้ก่อนนะแต่รายละเอียดแล้ว
ได้เรียนรู้เรื่องวิบาก
ครู ยุพะเยา ยุพะเยายุพะเยานะ เล่านาทีเอาชีวิตรอดหวุดหวิดหลังน้ำป่าเมืองคอนไหลบ่าซัดเก๋งจนจมคลองอันนี้มีรายละเอียดนะครับพ่อท่าน
อ่า
ก่อนที่จะบอกให้คนที่มาด้วยกันลงรถ เชื่อปาฏิหาริย์พระโพธิรักษ์ที่นับถือ ช่วยรักษาตนเองให้ประคองสติเอาตัวรอด
อืม
ก็ยังดีนะเชื่อให้ประคองสติ
เชื่อให้ประคองตัวเอง
ไม่จะเป็นอำนาจพิเศษลึกลับ เป็นอำนาจในครองสติพูดได้ดี
อืม
อืม
เขาเขาก็ต้องพูดแบบที่ ศรัทธาพ่อท่านมาพ่อท่านสอนอย่างนี้
ก็ก็ดีไงก็ถูกต้องไง
ครับ นี่มีคลิปเสียงด้วยนะครับเอาดูสิ
อ่า
เมื่อวาน เรา นัดหมายกันไปเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะซึ่งครูยุพเยาก็นัดหมายกับนักเรียนและก็ครูที่ปรึกษาด้วยกัน ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนหลังจากเลิกเรียนนะคะ ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ตำบลตลิ่งชันค่ะ ครูก็ขับไปทางที่นักเรียนตรงนั้นแหละค่ะที่นักเรียนสัญจรไปมานะแต่ว่ามันเป็นตรงนั้น ขับรถไปถึงรถ มันไปต่อไม่ได้ค่ะ
คือช่วงที่เราไปเจอน้ำเนี่ยน้ำมันมาช่วงไหนครับหมายถึง
น้ำมันมาช่วง
รถอยู่ในคลองแล้วหรือว่าน้ำมันมาก่อนอยู่แล้วเราจึงจะขับไปไว
น้ำไม่มาก่อนน้ำมาทีหลังค่ะน้ำมาทีหลังมันเป็นหลุมอยู่นิดนึง
ครับผม
ค่ะรถปักในหลุมนั้น
อืม
และก็ไปต่อไม่ได้
อืม
สักประมาณห้านาทีน้ำหลากมา
อ๋อตอนนั้นเราลงลงงานเสร็จแล้ว
ตอนนั้นลงจากรถแล้วค่ะ
อ๋อ
ลงจากรถแล้ว ลงทันไหวตัวตันครูมีสติบอกนักเรียนว่าลง ลง แต่ฝั่งครูลงไม่ได้แล้วน้ำมาน้ำมันมาน้ำป่ามันมา
มาประมาประทับประตู
ค่ะ มาประทับประตูครูต้องลงปีนขึ้นไปลงฝั่งคน ผู้โดยสารข้างนู้น
คุณคุณครูครับคุณครูมีมีมีของดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างป้องกันตัวบ้างครับที่เราพกอยู่ติดตัว
ของดีอ่าค่ะขอบคุณมากค่ะที่ถามคำถามนี้นะคะอยากจะบอกอยู่เหมือนกันนะคะว่าของดีของครูก็คือครูมีธรรมะธรรมะคุ้มครองใจนะคะทุกวันครูจะทำแต่ความดี และก็คิดดี ในแต่ละวัน ศีลห้าครูถือเป็นปกติครูรับประทานอาหารมังสวิรัติไม่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะศีลนี้คุ้มครองครูอันนี้คือของดีของครูนะคะและก็มี ครูนับถือศีลห้านี่มาจากไหนมาจากพ่อครูหรือว่าพ่อท่านโพธิรักษ์ที่สอนครูมาให้เป็นคนดีคนเสียสละไม่เอาเปรียบ ไม่คิด มีเป็นผู้ให้อะค่ะค่ะ นี่คือ
แล้วมีวัตถุมงคลอื่นในรถมีแขวนตามตัวมีไหมมีไหม
อ๋อวัตถุ ที่ตัวของครูไม่มีแต่ที่อยู่ที่ตัวครูคือสติครูมีสติดีมากขณะที่ เกิดเหตุการณ์ แต่ว่ามีหน้ารถอยู่ก็คือรูปของพ่อท่านพระโพธิรักษ์ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับพ่อโพธิรัตน์นี่ครับ
พระโพธิรักษ์นี่เป็นผู้นำของชาวอโศก
อืม
ค่ะผู้นำของชาวอโศกที่มีการปฏิบัติธรรมละ ลด เลิกอบายมุขทุกอย่างค่ะ ไม่ซื้อหวยไม่ซื้อเบอร์ทานอาหารมังสวิรัติถือศีลห้าบริสุทธิ์นะคะ
มาประจำอยู่นี่
เดี๋ยวให้ให้
อ่า
คนพระท่าน
เกิด
ก
ให้
็ มันเป็นอนุสาสนีย์ปาฏิหาริย์นะ
อืม อ่า
นะที่ผู้ที่ นักข่าวเขาเอาไปออกอากาศหรือเอาไปออกทาง สื่อให้ได้ยินได้ฟังกันเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดและก็ผู้ที่ มีประสบการณ์นั้นก็ได้เรียนได้รู้มาจากความรู้ ที่อาตมาก็เอาของพระพุทธเจ้ามาสอนเป็นอนุสาสนีคือเป็นคำสอนอนุสาสนีคือคำสอน ปฏิบัติได้ ตามคำสอนเช่นว่า มีสติ พอมีสติก็มีสัมปชัญญะปัญญาปฏิภาณ ก็แววไว
อ่า
สามารถที่จะรู้
ครับจัดการวางอ่า
รู้รอบเป็นสติที่มีธาตุรู้ที่รู้ดีความจริงรอบ
ครับ
องค์ประกอบที่ตัวเองกำลังประสบอยู่ แล้วก็ได้จัดการอย่างที่เหมาะที่ควร มันมีปฏิภาณไหวพริบที่แววไว ก็อย่างที่เหมาะที่ควรที่ควรจะทำควรจะเป็นก็แก้ไขสภาวะเหตุการณ์นั้นได้ อย่างถูกต้องทุกอย่างมันก็ ประสบผลสำเร็จดี มันก็ไม่เงอะเงอะงะงะไม่เลอะเลอะเละเละอะไรต่ออะไรไปโดยไร้สติไร้สัมปชัญญะมันไม่ใช่
ครับ
ว่าอภินิหารหรือปาฏิหาริย์อันนี้จึงเป็น ธาตุรู้หรือจิตที่มีเจตสิกต่างๆทั้งสติปฏิภาณไหวพริบปัญญาต่างๆและธรรมวิจัยมันสามารถจะวิจัยวิจารณ์นั่นนี่อ๋อนี่ควรนี่มันและมันเร็วมีมุทุมุทุภูตธาตุเร็ว
ครับ
สามารถเร็วไว จึงแก้ไขสถานการณ์นั้นได้อย่างดี
ทันท่วงทันท่วงทีด้วย
ทันมันไม่ใช่พลังพิเศษลึกลับ เป็นอำนาจแม็กจิคอลแม็กจิคอลที่เป็นอำนาจ
ดี
ที่คนมันมองไม่เห็นแล้วมันก็งงงเป็นแบบเทวนิยมเป็นอะไรอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเรื่องทุกอย่างมาแต่เหตุ
ครับ
มีเหตุมีปัจจัยอัน สนับสนุนกันส่งเสริมกันแล้วก็สรุปผล พาให้เกิดผล ที่มีทุกอย่างมีแต่เหตุมาแต่เหตุทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ได้เป็นสิ่งลึกลับ เป็นแต่เพียงว่าความรู้ของคนนั้นไม่สามารถเข้าไปแยกแยะวิจัยเอา เหตุปัจจัยต่างๆที่มันสลับซับซ้อนกันอยู่ ที่ สังเคราะห์สังขารกันอยู่นั้น ออกมาให้เรียงลำดับ นะอย่างเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์เรียงลำดับเรียบไม่มีอะไร วกวีมุกวนอะไรเลยมีแต่เรียงอย่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยกันไป อย่างถูกต้อง ตามเหตุตามผล
ครับ
ทุกอย่างมาแต่เหตุอย่างแท้จริง
ครับ